นี่ รถประจำตำแหน่ง CEO Boy Bike นี่เจฝ้ายพร้อมจบ นี่ โอ้โห พ่อน้องเชฟ <laughs> นี่พ่อน้องเชฟค่ะ
น้องนีโม่ครับ
เดี๋ยววันนี้เขาเข้ามาซื้อของนะคะ
เฮ้ยเขากลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะ
รับเราไปด้วยเปล่า
นี่ พี่บอยนี่ถ้าใครเห็นรถคันนี้คือรถใครเนี่ย
อย่าไปเห็นอย่าให้คนอื่นเขาจำได้เดี๋ยวเขาคว้างเลยอื่นใส่ทำไงแล้ว
พูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่าใจมันหวิว
เขามันไส้คว้างอะไรใส่ทำไงแล้ว
ไม่มีใครจำได้มั้งพี่เด่นขนาดนี้เนี่ย
ไม่เห็นอย่าเห็นอ่ะ เดี๋ยวจะเอานั่นมาเก็บปิดเนี่ย จำได้
นี่โหพ่อน้องเชฟพ่อน้องเชฟ นี่โหรถโคตรสวยอะทุกคนดูรถประจำตำแหน่ง CEO ร้านเรานะคะนี่ โหไม่เก็บไม่เก็บนี่ bye bye หนึ่งทีค่ะ
ไปพ่อน้องนิโม่